สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนี่ผมเองไมตี้ผู้ชมหลายๆท่านได้มีคำถามกับผมว่าพี่ครับทำไม channel ต้องชื่อคุณเคะแต่ไม่เคะด้วยนะครับวันนี้เราเลยจะมาเล่าที่มาที่ไปของชื่อคุณเคะแต่ไม่เคะกันนะครับผมไม่ได้ชอบชื่อนี้มากนักเท่าไหร่เอาจริงๆแล้วนะครับเป็นชื่อที่ มีความเป็นมาที่ค่อนข้างจะนานมากนะครับผมแล้วมันก็มีเหตุผลของมันโอเคเนาะเอาล่ะครับ ขอย้อนกลับไป ตอนประมาณสักหลายปีที่แล้วตอนผมยังอายุ17อยู่นะครับตอนนั้นประมาณ 16-17 เนาะผมได้มีโอกาสไปงานคอสเพลย์ครั้งแรกนะครับโดยมี พี่ชายแถวบ้านเขาชวนไปแล้วก็ก็ชอบดูการ์ตูนอนิเมะอยู่ในช่วงม.ปลายแล้วก็ชอบดูอนิเมะอะไรอย่างงี้นะครับเราก็งานคอสเพลย์น่าสนใจนะลองไปดูดีกว่าเพราะว่าเคยได้ยินเกี่ยวกับคอสเพลย์มาบ้างว่าเฮ้ยมันมีเป็นพวกที่แต่งตัวเป็นตัวการ์ตูนอะไรอย่างนี้มาอะไรเงี้ยมันน่าจะน่ารักอะไรเงี้ยสังคมน่าจะดีอะไรอย่างงี้ก็เลยลองไปดูเพราะบ้านเราก็มีกล้อง DOS ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร DSLR ใช่ไหมของผมจะเป็นรุ่นCanon Kit X3 นะครับนะก็ใช้ตัวนี้ไปถ่ายงานคอสเพลย์ครั้งแรก <coughs> ครั้งแรกที่ผมไปรู้สึกจะเป็นงานเซนหลุยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นงานที่เซนหลุยนะครับเป็นโรงพยาบาลเซนหลุยเป็นงานมารุยะ จำไม่ได้ว่าครั้งที่เท่าไหร่แล้วเพราะมันนานมากแต่จำได้แค่ว่ามันเก่ามากมันนานมากเพราะตอนนี้มารุยะไม่ได้จัดที่โรงพยาบาลเซนหลุยอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะตอนที่ผมยังเป็นตากล้องอยู่นั้นผมยังไปถ่ายที่โรงพยาบาลเซนหลุยอยู่นะครับ ซึ่ง ขอแบบรวดรัดนะก็ ตอนที่ไปที่โรงพยาบาลเซนหลุยก็ผมก็ได้รู้จักกับ layer มากขึ้นนะครับได้รู้จักกันมากขึ้นแล้วก็มีเพื่อนหลายๆคนนะมีหลายๆคนที่เป็น layer เนี่ยเขาก็ชอบมาทักผมว่าเฮ้ย ผมเนี่ยหน้าตามันดูเคะมากเลยนะซึ่งผมขอสารภาพตั้งแต่แรกเลยนะว่าผมไม่รู้เลยเว้ยว่าเคะกับเมะแม่งคืออะไรเว้ยคือรู้ผ่านๆว่าเฮ้ยมันเป็นการ์ตูนวายโอเครู้แล้วเคะเป็นรูปแล้วเอ้ยเคะเป็นรับแล้วเมะเป็นลุกใช่ไหมอะไรอย่างนี้แล้วก็รู้แค่นี้จริงๆแล้วหลังจากนั้น ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรกับเรื่องนี้เท่าไหร่ผมก็โอเคเรียกผมเคะใช่ไหมก็ได้นะเรียกเคะเขาก็กลายเป็นว่าหลังจากนั้นทุกคนเลยเรียกผมว่าเคะมาโดยตลอด เวลาไปที่วงการคอสหรือว่าไปถ่ายรูปที่งานคอสอะไรแบบเนี้ยเขาจะเรียกผมว่าเคะเขาจะไม่เรียกผมว่าไมตี้นะครับผมหลังจากนั้นผมก็เริ่มที่จะ มีชีวิตส่วนตัวที่แยกออกมานะก็คือ ผมไม่อยากจะใช้เฟซร่วมกันกับเฟซหลักของผมก็คือเฟซที่ผมใช้เล่นคุยกับเพื่อนๆในโรงเรียนกับเฟซในวงการคอสผมอยากจะแยกออกจากกันซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีหลายคนทำแบบนี้ซึ่งผมว่ามันก็ถูก <laughs> ผมก็เลยแยกออกมาเป็น2เฟซอีกเฟซหนึ่งเป็นเกี่ยวกับคอสเพลย์เต็มๆก็คือเราจะอัพรูป layer ได้เต็มที่แล้วก็สามารถคุยภาษาคอสเพลย์ได้นะครับเพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยถ้าผม จำไม่ผิดนะในยุคนั้นเป็นยุคที่ คนที่ดูอนิเมะเนี่ยจะแปลกนะผมก็ไม่แน่ใจว่าสังคมคนอื่นเป็นยังไงแต่ในสังคมของผมนี่เป็นสังคมที่แปลกมากตรงที่ว่าใครที่ดูอนิเมะเนี่ยจะเท่าเหมือนเป็นพวกโอตาคุพวกติดเกมติดการ์ตูนแบบบ้าๆบอๆอะไรอย่างนี้ผมก็เลยแบบเป็นเหมือนกับช่วงที่สังคมยังไม่ค่อยยอมรับพวกเราเท่าไหร่ในตอนนั้นนะครับผมเลยเปิดเฟซแยกอีกอันหนึ่งนะเพื่อเป็นความส่วนตัวของชีวิตของผมเองแล้วหลังจากนั้นทุกๆคนที่อยู่ในเฟซนั้นก็รู้จักผมในชื่อเคะ ผมก็ได้รู้จักผมในชื่อเคะผมก็ติดกับชื่อเคะไปตลอดหลังจากนั้น ก็มีคนเรียกผมว่าเคะเยคอมไมตี้ <laughs> นะครับผมแล้วทีนี้ ผมก็ได้มีโอกาสอยากจะลองทำ channel เกี่ยวกับพากย์เสียงดูสักครั้งหนึ่งผมก็เลย ทำคลิปพากย์คลิปแรกของผมนั่นคือคลิปไอ้ไททันเตะกำแพงนั่นแหละนะ แล้วทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าผมคิดว่าเฮ้ยถ้าเราแค่ลงคลิปเฉยๆเนี่ย มันก็เป็นแค่คลิปตลกๆคลิปนึงที่หลุดขึ้นมา โดยที่ผู้คนก็จะไม่จดจำเลยว่าเฮ้ยใครเป็นคนพากย์ เพราะว่าในยุคนั้นเนี่ย YouTube เป็นอะไรที่ใหม่เด็กๆหลายๆคนยังอ่าน description ไม่เป็นหรือบางคนยังไม่รู้จักการ Subscribe ด้วยซ้ำนะครับในยุคนั้นนี่คือซับนี่แทบไม่มีผลต่อแบบตัวบุคคลเลยนะ ก็หลังจากนั้น ผมก็เลยคิดเฮ้ยทำไงดีให้คนจดจำเราได้ผมก็เลย คิดชื่อเรียกตัวเองในวงการพากย์ขึ้นมาชื่อหนึ่ง นะซึ่งมันก็ match กับชื่อเคะพอดีแล้วก็ว่ะเคะมันก็ดีนะแต่เคะอย่างเดียวมันจะแปลกไปหรือเปล่านะครับในชื่อคุณเคะแต่ไม่เคะเนี่ยผมพยายามจะสื่อว่า ผมเนี่ย ชื่อเคะนะ แต่ผมไม่ได้เป็นเคะ <laughs> ไม่ได้เป็นเกย์อะไรอย่างนี้นะครับผมก็เลยกลายเป็นอย่างนั้นไปก็เลยได้ชื่อคุณเคะแต่ไม่เคะมาแล้วเราก็ใช้ชื่อคุณเคะแต่ไม่เคะมาเรื่อยๆจนกระทั่งเราเปลี่ยนมาเป็น Mighty Channel แล้วก็ต้องกลับมาเป็น Mighty เอ้ยแล้วก็ต้องกลับมาเป็นคุณเคะแต่ไม่เคะอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากตอนนั้นไปเล่น April Fool Day นะเลยกลัวคนสับสนแล้วก็เลยใช้ชื่อ Channel เป็นคุณเคะแต่ไม่เคะทุกวันนี้คุณเลยจะได้เห็นชื่อ Channel เราเป็น Mighty ขีดคุณเคะแต่ไม่เคะนะครับ ตามตรงแล้วผมเกลียดชื่อคุณเคะแต่ไม่เคะมากเพราะว่ามันเป็นตัวตนผมในช่วงม.ปลายนะผมก็เลยรู้สึกไม่ค่อยชอบชื่อนี้เท่าไหร่เอาจริงๆแล้วนะครับผมก็เลยพยายามที่จะเปลี่ยนชื่อเป็น Mighty แต่ด้วยเหตุผลนี้มันเลยทำให้ ผมต้องใช้ชื่อคุณเคะแต่ไม่เคะไปก่อนเนื่องจากที่ว่าเกิดเหตุการณ์ใน April Fool Day ที่ผมหลอกไว้ว่าจะไปปิด channel <laughs> ก็เลยกลัวคนลืมหมดเลยต้องใช้ชื่อคุณเคะแต่ไม่เคะต่อไปก่อนนะครับ เนาะก็น่าจะหายสงสัยกันแล้วนะครับเรื่องประเด็นที่มาของชื่อคุณเคะแต่ไม่เคะเพราะว่าคนถามบ่อยมากว่าเฮ้ยพี่ชื่อไมตี้เวลาเล่นเกมเรียกตัวเองก็เรียกว่าไมตี้แล้วทำไมไอ้คุณเคะแต่ไม่เคะนี่คืออะไรมาจากไหนนะครับเหตุผลง่ายๆมันก็คือเราไปพูดใน April Fool Day ว่าเราจะปิด channel เราไปแกล้งในวัน April Fool Day วันโกหกอะแล้วคนก็ดันเชื่อว่าเราจะปิดจริงๆหลังจากนั้นมาผมเลยไม่กล้าใช้ชื่ออื่นนอกจากคุณเคแต่ไม่เคเพราะกลัวคนจะลืมนะครับเราก็เลยใช้เป็นชื่อคุณเคแต่ไม่เคใน channel เราหลังจากนั้นผมก็รู้สึกไม่โอเคกับชื่อคุณเคแต่ไม่เคผมก็เลยโอเคงั้นเราก็ ใช้ชื่อ Mighty อยู่ข้างหน้าคุณเคะแต่ไม่เคะละกันนะครับซึ่งเรื่องชื่อคุณเคะแต่ไม่เคะที่ผมได้พูดไปต้นคลิปทุกๆต้นคลิปเนี่ยมันเป็นเหมือนตาบาปที่ติดตัวมาทุกๆวันนี้เวลาไปไหนมาไหนเวลาจะพูดชื่อ channel กับใครผมก็ไม่กล้าพูดว่าคุณเคะแต่ไม่เคะเพราะมันฟังดูน่าอายครับ นะแต่ก็ไม่เป็นไร ในสายตาของเด็กๆที่ดูคลิปผมว่าเขาก็คงชอบชื่อนี้กันนะ ในช่วงที่ผมทำคลิปพากย์ก็เด็กๆก็จะได้รู้จักผมในชื่อนี้มากแล้วก็คงรู้สึกว่าเฮ้ยคนส่วนใหญ่ก็คงจะรู้จักผมในชื่อนี้มากกว่าชื่อไมตี้ด้วยซ้ำนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรมันโอเคนะครับเพราะผมจะเก็บชื่อไมตี้นั้นใช้เป็นชื่อศิลปินในการเล่นดนตรีของผมนะครับก็นะแล้วเจอกันใหม่นะครับผม ไปละมาอธิบายแค่นี้แหละเจอกันครับ